ปี10 ปี 20 ปีนะตอนนั้นก็เก็บนะครับและอีกอย่างนึงคือที่สำคัญก็คือ นี่นะฮะ สองพระองค์นะครับ เป็นเหรียญทองคำนะครับของกองทัพอากาศที่ทำขึ้นมานี่นะครับ เหรียญสวยมากครับ เหรียญใหญ่นะครับเป็นทองคำแท้ นี่ด้านหน้านะครับ ทั้งสองพระองค์นะครับรัชกาลที่9ก็พระพันปีหลวงนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับนี่ด้านหลัง นี่นะครับนี่เหรียญใหญ่และหนักนะครับนะผมว่าจะมาประมาณสักบาท แล้วก็ เหรียญพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ด้านหลังเขียนไว้ว่า800 บาทนะเป็นเหรียญทองคำที่ทำขึ้นมา เขียนว่ารัฐบาลไทย 5 มิถุนายน 2535 นะครับตอนนั้นพระองค์ท่านครบ 60 พรรษานะครับเป็นเหรียญทองคำนี่ก็สวยนะครับ สวยครับด้านหลังจะเป็นนี่ครับด้านหลัง เป็นทองคำแท้ๆนะครับเหรียญใหญ่นะฮะแล้วก็จะมีเหรียญเล็ก นะครับเหรียญเล็กก็คือเนี่ยฮะอยู่ในถุงเนี่ยของ กรมธนารักษ์เหมือนกันนะครับเหรียญเล็กก็จะอยู่ในนี้นะครับ ก็คือผมก็ จะเอามาให้กับทุกท่านที่ได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะครับแล้วผมก็จะพิจารณาว่าจะให้เหรียญเล็กหรือเหรียญใหญ่อะไรยังไงนะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ย เป็นรายได้ที่เข้ามาแล้วผมก็จะเอาเงินทั้งหมดนี้ ไปสร้างบ้านสุดท้าย นะครับผมก็คิดว่า อะไรที่ผมมีอยู่และมีค่า ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราเก็บไว้ผมไม่มีลูกไม่มีครอบครัวไม่มีใคร สู้เรา มาให้กับทุกท่านดีกว่าแล้วก็เราเอาเงินมาแล้วไปสร้างบ้านสุดท้ายสอง เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคน นะครับที่ ถูกทอดทิ้งหรือว่าไม่มี ที่อยู่อาศัยโดนทิ้งอยู่ในตลาดอยู่ในวัดอยู่อะไรตามชุมชนอะไรต่างๆนะครับ แล้วผมเนี่ยจะไปดูและไปพิจารณาแล้วก็ไปเอาออกมาดูแลนะครับส่วนนี้อ่ะผมมีนี่ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงเรื่องที่ผ่านมานะครับ ผมมีรองเท้าของผมเนี่ย เป็นรองเท้า ไม่เคยใส่ เป็นรองเท้าจากหนึ่ง วันเกิดผมมีผู้ใหญ่ซื้อให้ วันนู้นวันนี้ผมปีมงปีใหม่นะครับก็จะมี เดี๋ยวเอามาให้น้องนิกกี้หน่อยตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยว คือ เดี๋ยวยี่ห้อ บอกลุงด้วย เพราะว่าน้องนิกกี้เนี่ยก็จะโอเคนะฮะเอา เข้ามาเพราะทั้งหมดเนี่ย โอ้โหผมว่าคู่หนึ่งตก 20,000 30,000 40,000 บางคู่นะครับแล้วคู่แพงสุดเท่าไหร่นะ
คู่แพงสุดจะอยู่ที่ 35,000ครับ
35,000นะครับถูกสุดเท่าไหร่
ถูกสุดจะอยู่ที่8,000ครับ
อยู่ที่ 8,000 นะครับถูกสุดอยู่ที่8เป็นรองเท้าเดี๋ยวหยิบคู่แรกมานี่
ครับ
อันนี้ยี่ห้ออะไร
อันนี้เป็นบอสครับ
บอ สนะฮะเป็นบอสนะครับคู่นี้เนี่ยครับบอสที่ยังไม่เคยได้ใส่เลยนะแล้วผมก็เก็บไว้ อันนี้คือ นี่ คุณ เพื่อนๆครับ มันโอ้โห มัน สวยงามมากนะครับบอสนะครับแล้วไม่ต้องมาบอกไม่ต้องนั่นเลยครับของผมเนี่ย 100% ครับของแท้มีใบ มีกล่องมีอะไรรับรองหมดนะครับนี่ครับบอส อันนี้ 8,000 นะฮะเดี๋ยวใครทำบุญ หรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมอบให้ของผมนี่จะเบอร์ 9เบอร์ 9คือเบอร์
เบอร์
44ใช่ไหม
เบอร์10ครับเป็นเบอร์ 40
อ๋อเบอร์ 10 อ่ะบางคู่ก็เบอร์ 10บางคู่ก็เบอร์ 9นะถ้าใครเท้าเท่าผมเนี่ย ถ้าอยากจะทำบุญด้วยและได้รองเท้าด้วยนะครับนี่คือไม่เคยใส่ดูพื้นก็รู้นะฮะ ดูเพื่อ ไต่เสิร์ชเข้ามาหน่อยดิ ใกล้เข้ามาหน่อย อันนี้คือ 8,000 บาทนะเดี๋ยว ลองดูนะครับนี่ถ้าใครอยากจะใส่บอสคู่นี้นะ สวยนะครับมีดูพื้นนะฮะนี่ฮะไม่มีรอย แม้จะตะลองใส่เลยนะนี่คือใหม่เอี่ยมนะครับใหม่เอี่ยม นี่ครับบอสคู่นี้ สวยมากครับนี่คือคู่นี้ 8,000 แม่งหดตกแล้ว โทษ คู่ที่สองมา เนี่ยผมจะมีเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมีทั้งนาฬิกาที่เก็บไว้ทั้งอะไรเดี๋ยวมาเลยฮะ
ครับ
มาทำบุญกันอันนี้เท่าไหร่
อันนี้จะเป็นแบรนด์ MG4 ครับมันจะเป็นรองเท้ากอล์ฟครับจะอยู่ที่ 8,990 ครับ
MG4
ครับจะเป็นรองเท้ากอล์ฟครับ
เป็นรองเท้ากอล์ฟนี่ฮะไม่ใช่ก๊อปก๊อปปี้ไม่ใช่นะเป็นเท้าตีกอล์ฟ
ไม่ใช่ครับ เป็นรองเท้าตีกอล์ฟครับ
อ๋อนี่ครับ MG4 นะครับอันนี้อยู่ในประมาณเท่าไหร่ 8,000 เท่าไหร่นะ
8,990 ครับ
8,990 เห็นไหมไม้เอี่ยมนะครับดูพื้น สวยงามนะฮะนี่เชือกที่จะต้องเปลี่ยนเป็นสีฟ้าให้กับเหมือนกับเนี่ยอย่างนี้ก็มีนะครับใบการันตีก็ยังอยู่ทุกอย่างอยู่ในกล่องนะครับ น่าสวยมากครับคู่นี้นะครับ 8,000 เท่าไหร่นะ
990 ครับ
8,990 นะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าใครทำบุญ ผมไม่ได้มาขายไม่ได้มาประมูลนะผมดูว่าโอเค เดี๋ยวเราก็ inbox กันว่าอยากจะได้รุ่นนี้รุ่นนี้ที่ผมบอกไปนะครับทำบุญมาเท่าไหร่ก็ว่ากันนะครับอันนี้คือไม่เคยใส่เลยนะครับ นะครับคู่นี้ 8,990
ครับอันนี้ก็ MG4 เหมือนกันครับแต่ว่า
MG4 เหมือนกันนะครับคู่นี้อันนี้ 9,300 เข้ามาเพิ่มมา สีก็ยังโอเคสีสันก็ยังสวยเห็นไหมครับ insert ใกล้ๆหน่อยดิ นะครับใน โอ้โหจะสวยกว่าคู่เมื่อกี้นี่ มา นี่นะครับ ใบนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่เชือกถุงเท้า สีฟ้าก็ยังอยู่ นี่ครับพื้นโอ้โหเป็นไงครับ สวยงามครับ เฉพาะยกขาสูงๆเห็นพื้นเขาก็ซีดกันแล้วครับนี่ครับใหม่ ปิ๊กยังไม่ได้ใส่เลยนะครับนี่นะครับ 9,300 ราคา
ครับ
9,300 นี่
อันนี้จะเป็นอามานี่ครับ
อามานี่โอ้โหนี่ครับป้ายแดงอามานี่อยู่ในพันราคา 9,500 เพิ่มอีกนิดนึงนะอามานี่ครับนี่ สีส้ม แล้วก็พื้นเนี่ยพวกนี้จะสูงนิดนึงนะฮะจะสูงนิดนึง นะจะสูงนิดนึงนะครับพื้นอย่างเงี้ยโอเคเลย นะฮะแล้วดู พื้นนี่ครับยังไม่ได้เคยใส่ไม่ใส่เลยนะไม่ใส่เก็บ พอใครจะให้รองเท้าผมเนี่ยผมเสียดายบางทีแม่อยากจะใส่แต่ไม่เอาดีกว่าเพราะจริงๆแล้วเราใส่รองเท้าเนี่ยเต็มที่ไม่เกิน3คู่นะครับคู่นี้คู่นั้นคู่อันเนี้ยถ้าใส่ไปใส่แล้วเสียดายว่ามือใส่นิดเดียวก็ถือว่าเป็นมือสองละ เนี่ยเราใส่เดินไปแค่ไม่ถึง5นาทีเดินไปดูเนี่ยพอดูพื้นปุ๊บถือว่าเป็นมือสองเลยแต่นี้ไม่เคยใส่นะครับถือว่ายังเป็นมือหนึ่งป้ายแดงอยู่อามานี่นี้ก็คือ 9,500 บาทนะครับ อ่ะ คู่ต่อไป
ต่อไป ต่อไปจะเริ่ม
หลุยส์วิตตองฮะอันนี้เป็นหลุยส์วิตตองคู่เท่าไหร่คู่นี้
ราคา 17,500 บาท
17,500ยังอยู่ในถุงอยู่นะครับป้ายแดง 17,500 บาทนะครับ 17,500 บาทโอ้โหคู่นี้ครับสีดำทำบุญมาครับ แล้วก็ เอาไป
อันนี้จะเป็นหลุยอีกคู่หนึ่งครับ
หลุยส์วิตตองคู่นี้ขึ้นมาเป็น23,000 บาท โอ้โหคู่นี้ก็ถือว่าจัดจ้านครับคู่นี้นี่ คู่นี้จัดจ้านสวยครับเป็นสีสองสีนะครับสีน้ำตาลกับสีดำ นะครับสองสีครับอันนี้เนี่ยครับยังอยู่แบบ สดๆเลยครับพื้นสีขาวสวยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับที่อยากจะได้อยากจะทำบุญด้วยได้รองเท้าด้วยนะครับอันนี้23,000 บาทนะครับ 23,000 บาท อ่ะ เรามีอย่างนี้ให้ทุกนะอันนี้คือไม่ได้ใส่เลยนะครับเป็นของแท้ของแท้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าก๊อปหรือเปล่า คุณเอาไปแล้วบอกถ้าบอกไปนั่นได้ก๊อปนี้ผมยอมให้ปรับอีกประมาณสัก20 เท่าเลย
นะครับอันนี้จะเป็นคริสเตียนลาบูตองนะครับ
คริสเตียนอะไรนะ
ลาบูตองครับ
คริสเตียนลาบูตองนะฮะนี่ก็คือโอ้โหวันนี้ 25,000 บาทนะครับต้องขอโทษนะครับถ้าใครซื้อให้ผมหรือว่า ให้ ปีใหม่ให้ของขวัญวันเกิดผมต้องขอโทษจริงๆผมไม่อยากอย่างนี้เราแต่ด้วยความจำเป็นจริงๆครับเราต้องช่วยกันว่าเราต้องสร้างบ้านสุดท้ายให้ได้ ก็เป็นที่ผมรักมาผมรักนะแต่ด้วยความจำเป็นผมก็ไว้เฉยๆมันก็เสียดายนะครับมันก็เลยเนี่ยฮะอันนี้คริสเตียนนะคริสเตียนโรเบตันนะฮะนี่ ดูพื้น รองเท้านี่ต้องเห็นพื้นนะครับอาจจะซีดนี่นะฮะ สวยครับคู่นี้นะครับใหม่เอี่ยมนะครับป้ายแดงจัดจ้านมากใส่เป็นหุ้มข้อนี่ สวยเลยครับแหมเสียดายนะผมว่าเสียดายแต่ ผมว่าเอามาทำเป็นประโยชน์ดีกว่าเพราะท่านอยากจะได้นะครับเป็นของบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับของแท้นะครับ
ครับ
อ่ะอันนี้อะไร
จะเป็นโดเช่กาบาน่าครับ
โรเช่โดเช่ อันนี้ 33,000นะครับโอ้โหขึ้นมาเรื่อยๆครับโดเช่นะครับโอ้โหแต่คู่นี้เอานี่หว่าผมเปิดมาร้อง ซีดเลยฮะนี่ตึ๊ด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 โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ โดเช่นะครับนี่อิตาลีนะครับนี่ ดูซะก่อนนะครับดูพื้นไม่เคยใส่นะครับ แหม ดูเนี่ยนี่คืออันยัดยังอยู่นะครับสวยฮะสวยดูด้านหน้านะครับนี่ ด้านหน้า ด้านข้างใส่ไปไหนก็มีแต่คนมองนะครับ นี่นะฮะสวยกว่าหน้าผมอีก เก็บก่อนอันนี้ 33,000 บาท ทุกอย่างฮะผมว่าเอา ทำให้มันมีประโยชน์นะครับเพราะรองเท้าผมรู้ว่าผมก็มีใส่อยู่มาแล้ว 5-6 คู่แล้วตอนนี้ อันนี้ที่ยังไม่ได้เคยใส่เลย
อันนี้ จะเป็นคู่สุดท้ายครับเป็น
คู่สุดท้ายนะครับอันนี้ 35,000 บาทฟินดิ นี่ครับโอ้โหนี่สวยนี่นะ นี่ครับฟินดินี่แบบ นี่ครับก่อนที่พูดไปนะครับต้องขอโทษนะครับใครที่ให้ผมมาผมต้องมาขายไม่ได้ขายกินนะฮะไม่ใช่ ว่ามาขายกินนะเพียงแต่ขายว่าจะไปทำประโยชน์นะครับไปดูพื้นนะครับนี่ นะครับไม่เคยใส่ นะครับฟินดินี่นะฮะสวยแต่คู่นี้สวยสวยจริงๆนะทุกท่านจะเห็นเลยว่าสวยมากนะครับ ไม่มีที่ติเลยผมยังชอบเลยแต่ ไม่กล้าใส่เสียดายไปใส่ลุยช่วยน้ำท่วมนี่เจ๊งเลยนะ ไม่ได้นะครับแพงมากนะครับอันนี้ 35,000 นะครับนี่คือทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมีนาฬิกา
5,000
อันนี้รอบนี้แค่นี้ก่อน นะครับก็เดี๋ยวท่านอยากจะ ทำบุญหรือว่าใครจะทำ10 บาท20 บาท30 บาท50 บาทได้หมดนะครับก็มาช่วยกันนะครับเพราะว่าแต่ถ้าใครจะทำบางที เห็นบอกว่าจะมี คนจากอเมริกานะครับเพราะว่าไปที่บ้านสุดท้ายไปแล้วเราเห็นในสิ่งที่ผมทำเขากลับไปที่อเมริกาเขาบอกว่าเขาจะไปรวบรวมเงินนะครับรวบรวมเงิน มาช่วยในการทำบ้านสุดท้ายสองเขาบอกว่าน่าจะมีประมาณ เป็นล้านนะฮะล้านบาทนะครับที่จะมามอบให้ ก็ถ้าล้านหนึ่งผมก็จะเอามอบสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็มีคุณค่าเขาจะได้สามารถเก็บไว้ได้นะครับ ก็ ไม่ใช่ว่า คนที่ทำบุญแล้วไม่ได้นะคือก็คือได้หนึ่งคือ ได้ความสุขใจนะครับแล้วก็ได้บุญในสิ่งที่คุณทำ นะครับจะ10 บาท20 บาทก็ถือว่าได้ทำบุญเหมือนกันแต่นี้ผมจะให้กับผู้ที่เสียสละเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับที่เข้ามาบ้านสุดท้ายนะครับ โอเค <coughs> ถ้าท่านใดอยากจะทำนะครับอยากจะทำบุญกับผมนะครับก็จะมีสองธนาคารคือธนาคารกสิกรนะครับ กสิกรไทย นะครับแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ไทยพาณิชย์นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็แล้วแต่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับถ้าเดี๋ยวคราวหน้าผมจะแจ้งให้ทราบว่าถ้าใครอยากจะได้ใบเสร็จนะครับอยากจะได้ใบที่ทำแล้วอยากจะได้ไปเสียประสงค์เดี๋ยวผมจะบอกเลขที่บัญชีของมูลที่ร่วมกตัญญูคุณเดินเข้าไปได้เลยครับที่ วัดหัวลำโพง บางพี แล้วก็ กล้วยน้ำไทยนะครับก็จะมี3ที่บอกว่าอยากทำบุญกับบ้านสุดท้ายต้องการใบเสร็จบอกเลยว่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะแจ้งมานะครับแล้วก็จะมีใบเสร็จให้นะครับก็จะแจ้งมาแต่ผมว่า อันนี้มีคนมาทำบุญบ้านสุดท้ายเท่านั้นเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวจดไว้เลยนะครับเลขที่บัญชีของกสิกรนะครับเลขที่บัญชีกสิกร นะครับก็คือ4มีนะครับ 49010014413 นะครับ เป็นเลขที่บัญชีผมเองนะครับเมื่อครั้ง น้ำท่วมที่ปัตตานีนะครับก็จะใช้ เลขที่บัญชีนี้ แล้วอีกบัญชีหนึ่งคือ ไทยพาณิชย์นะครับไทยพาณิชย์ ก็จะเป็น 2732416 325 นะครับสองบัญชีนี้นะครับที่จะร่วมกันทำบุญ นะครับ เดี๋ยว เบอร์ที่เผื่อใครเขาจะโทรมาถามเรื่องนู้นเรื่องนี้ เราใช้เบอร์ใครได้ เบอร์แปะได้ไหม ฮะ เบอร์ยอดเบอร์อะไรเดี๋ยว เบอร์ต่ายกับเบอร์ยอดอะเบอร์ ยอด กับต่าย เพราะว่าบางทีก็จะสอบถามว่าทำอะไรยังไง แล้วก็ถ้าทำมาก เท่านู้นเท่านี้ นะครับว่าเขาจะได้อะไรที่เป็นที่ระลึกหรือว่าอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ เพราะอันนี้ผมมี เสด็จ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรเนี่ยผมจะมีอยู่ประมาณ20 ถึง 25นะครับแล้วก็เหรียญมหาชนกเนี่ยเหรียญใหญ่เหรียญเล็กเนี่ยรวมๆก็ประมาณสัก ก็ประมาณ20กว่าเหรียญนะครับส่วนตรงเนี้ยผมจะมีอยู่ประมาณสัก 7-8 เหรียญนะครับเป็นเหรียญทองคำทั้งหมดนะฮะทั้งทองคำทั้งหมดเลย นะครับส่วน นาฬิกานะครับที่ก็บางเรือนเนี่ย ก็ป้ายแดงนะครับบางเรือนก็มือสอง นะครับผมอาจจะเอามือสองมาด้วยเอาป้ายแดงมาด้วยนะครับ ก็จะเป็น โดยมากจะเป็น โรเล็กนะครับ โรเล็กนะฮะ เดี๋ยวเอาเบอร์ดีกว่าฮะเดี๋ยวเรามีใครจะ สอบถาม